ซึ่งข้อดีของ Cloud Kitchen เนี่ยก็คือ หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในทำเลที่ติดถนนใหญ่ คือเราก็ต้องวาง format ว่าครัวหนึ่งครัวเราอ่ะมีเตากี่เตา คือเราอ่ะไม่มีหน้าร้านอ่ะ หน้าร้านเราก็คือออนไลน์ในมือถือใช่ไหมฮะ โปรโมชั่นอ่ะมันก็เหมือนแบบการแต่งหน้าร้านเราอ่ะให้มันน่าสนใจ ถ้าจะทำอะไรแล้วครับก็อย่าล้มเลิก ถ้าเราไม่ล้มเลิกเราก็จะไม่ล้มเหลวครับ ชื่อจักรรัตน์โชติดำรงนะครับ ตอนนี้ก็ทำคุ้มสึอยู่ ก็เปิดมาน่าจะเกือบ สี่ ปีแล้วครับ เป็นธุรกิจ Cloud Kitchen มีเมนูข้าวหน้าเนื้อพ่นไฟ ข้าวหน้าหมูพ่นไฟ ข้าวหน้าเนื้อเราอะครับ มันเป็นซอสที่เราเคี่ยวพิเศษ เรามีเชฟที่เขาปรุงมาอย่างดี ทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วเราก็ทดสอบกันเกือบครึ่งปีอะครับ กว่าจะออกซอสตัวนี้มา แล้วพอซอสตัวนี้มันมาผัดกับเนื้อปุ๊บอะมันจะหอม แล้วเราก็คำว่าพ่นไฟนี่คือเราจะพ่นไฟตอนท้าย เพื่อให้เนื้อเนี่ยมันคลายน้ำมัน แล้วก็เพิ่มความหอมกับซอสขึ้นมา แล้วเราก็ราดบนข้าว background ผมอะผมเคยเป็นนักพากย์มาก่อน ผมจะพากย์รายการอาหารแบบเยอะมาก มีพวกเจมี่โอลิเวอร์อะไรเงี้ยครับ หลายๆคน แล้วเราก็เอาสูตรแบบที่เราเก็บมาจากการที่เราทำงานมาประมาณ ยี่สิบ ปีอะเราก็มาเหมือนต่อยอดกับสิ่งที่เราชอบ แต่ว่าผมก็ทำร้านอาหาร ทำบาร์ ทำร้านอาหารบุฟเฟ่อะไรเงี้ยครับ ก็ในแง่การบริการอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าบางทีลูกค้านะตอนนั้นเนาะ บางทีมันมันมีเรื่องจุกจิกเยอะ แล้วการการที่จะดูแลคนก็ลำบาก ผมก็เลยคิดว่าธุรกิจ Cloud Kitchen เนี่ยมันตอบโจทย์จริตเราด้วย คือเราอยากจะแค่โฟกัสที่ความอร่อย แล้วมันก็ส่งไปถึงผู้บริโภคอย่างเดียวเลย ก็ตัดเรื่องบริการออกไป มันเหมือนกับทุกอย่างมันตอบโจทย์หมดเลยว่าไอ้ Cloud Kitchen เนี่ยมันมันเหมาะกับผมที่จะทำมากอะไรเงี้ยครับ Cloud Kitchen ก็คือการทำธุรกิจร้านอาหารที่ไม่มีหน้าร้าน เป็นเหมือนทำครัวเน้นครัวเป็นหลัก ซึ่งข้อดีของ Cloud Kitchen เนี่ยก็คือ หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในทำเลที่ติดถนนใหญ่ คือสมมติถนนใหญ่อย่างเงี้ยเราค่าเช่าแพงใช่ไหมครับ สมมติค่าเช่าตรงนี้ ห้าหมื่น คุณมาอยู่ตรงนี้อาจจะเหลือ หมื่นห้าพัน อันนี้มันจะเหมาะกับ Cloud Kitchen หรือคนที่มีบ้านอยู่แล้ว มีตึกแถวอยู่แล้ว มีคอนโดอยู่แล้วเนี่ยก็ก็ทำได้อะไรเงี้ยครับ คือถ้าเริ่มถ้าเริ่มแรกเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเราจะขายอะไร เสร็จแล้วเราก็ต้องมาแยกย่อยว่าเมนูที่จะขายสมมติข้าวหน้าเนื้อมันมีต้นทุนอะไรบ้างใช่ไหมครับ มีเนื้อสัตว์ ค่าแพคเกจจิ้ง ค่าช้อนส้อม มีค่าคน มีอะไรอีก ถ้าเราถ้าเราไปเป็นแรงงานเราต้องคิดค่าเหนื่อยเราด้วยไหม แล้วก็ต้องมีค่า จี พี ด้วย Grab Line Man Food Panda Shopee อะไรเงี้ยเขาก็จะมี จี พี เราก็ต้องเอาตรงนั้นน่ะไปคำนวณในต้นทุนด้วย สมมติร้อยหนึ่งสมมติ Grab เก็บ สามสิบ บาทใช่ไหมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเอานั้นน่ะไปบวกกับสมมติเนื้อสัตว์เอ่อยี่สิบ บาท ก็กลายเป็น ห้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบวกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องตั้งราคาขายให้มันอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่า marketing ค่าโปรโมชั่นก็ต้องใส่ในใส่ในนี้ในในข้าวหน้าเนื้อสมมติเนาะค่า marketing ก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะลงเท่าไหร่สมมติเราลงเยอะได้เยอะแล้วเราคำนวณต้นทุนถูกไอ้สิ่งที่เราลงไปเยอะมันก็จะกลับมาเยอะ ถ้าเริ่มมีสาขาเยอะแล้วอะครับก็ต้องมีครัวกลาง ต้องมีที่ที่มันจะกระจายของได้เพราะไม่งั้นถ้าเกิดคุณคุณไปเปิดแต่ละที่ไปแต่ละที่เนี่ยความเสถียรมันจะไม่เหมือนกันแล้วถ้าไม่มีครัวกลางเนาะก็ถ้าจะมีหลายสาขาก็แนะนำว่าต้องศึกษาเรื่องครัวกลางครับคือเราก็ต้องวาง format ว่าครัวหนึ่งครัวเราอ่ะมีเตากี่เตามีตู้เย็นกี่ตู้แล้ว workflow ของสิ่งสิ่งนั้นอ่ะต้องอยู่ยังไงบ้างหนึ่งเก้า สองเก้าอะไรเงี้ยครับเราต้องยึดหลักว่าทำยังไงก็ได้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเราก็ต้องดีไซน์ครัวเราให้มันไวแล้วพอเรามีครัวรูปแบบว่าโอเคสมมติเตาอยู่ตรงนี้ตู้อยู่ตรงนี้ซิงค์อยู่ตรงนี้ เราก็เอาอันนั้นนะครับมาขยายสาขา คือเราอ่ะไม่มีหน้าร้านอ่ะหน้าร้านเราก็คือออนไลน์ในมือถือใช่ไหมฮะโปรโมชั่นอ่ะมันก็เหมือนแบบการแต่งหน้าร้านเราอ่ะให้มันน่าสนใจถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าดึงดูดใช่ไหมครับสมมติร้านหนึ่งมีกับร้านหนึ่งไม่มีไอ้ร้านที่มีมันก็น่าสนใจกว่าผมคิดว่าถ้าใครทำธุรกิจออนไลน์ก็คือควรมันเป็นสิ่งที่ต้องทำสำหรับผมนะ ถ้าเราวางระบบไม่ดีอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาตามมาหลายอย่างอย่างเช่นอย่างหนึ่งที่ผมย้ำกับทีมตลอดก็คือว่า ถ้าสมมติเรามีครัวกลางนะเราต้องมี target คือสมมติว่าหนึ่งคนทำงานเนี่ยเราควรจะทำไข่ออนเซ็นได้กี่ฟองใช่ไหมครับคือถ้าเราไม่ตั้ง target อ่ะมันก็เหมือนกับว่าคนมาทำงานเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ชีวิตเขาต้องทำอะไรแล้วเราก็คุมต้นทุนไม่ได้ด้วยตอนแรกผมก็ไม่รู้ไม่ได้คุมเหมือนกันก็เหมือนกับว่าเอ้ยจริงๆคนนึงทำได้ หนึ่งพัน ฟองนะต่อวันปรากฏว่าคนนึงทำสามร้อย ปรากฏผมก็กลายเป็นว่าต้องจ้างสามคนทั้งทั้งที่จริงๆผมต้องจ้างแค่คนเดียวก็คือว่าเราควรจะรู้ว่าคนที่เราจะร่วมงานด้วยเนี่ยเขามีความสามารถในการทำงานเท่าไหร่ ผมคิดว่าอย่างแรกเลยคือมันต้องมีกำไรแล้วมันต้องมีความสนุกในการทำงานกับกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับในแง่การทำอาหารเนี่ยพอมันอร่อยเนี่ยพอคนชมว่ามันอร่อยเนี่ยมันปลื้มแน่นอนมันคือแบบที่สุดแล้วเนาะแต่ว่าทำยังไงให้ไอความอร่อยนั้นน่ะทุกๆคนแบบรู้จักมากขึ้นธุรกิจเลี้ยงตัวเองได้แล้วแล้วก็มีคนมีความสุขกับ Product ของเราผมว่าอันนี้มันคือที่สุดแล้วครับ ถ้าจะทำอะไรแล้วครับก็อย่าล้มเลิกเหมือนมีหัวใจของผู้ชนะเพราะผมคิดว่ามันมีอยู่คำนึงก็คือว่าถ้าเราไม่ล้มเลิกเราก็จะไม่ล้มเหลวครับเออสุดท้ายก็คือกลับมาชนะได้อยู่ดีอุปสรรคมาก็โอเค ค่อยๆแก้ทีละเรื่องแล้วก็ค่อยๆผ่านมันไปครับผมคิดว่าอันเนี้ยสุดท้ายถ้าเกิดเราไม่ย่อท้อมันก็คือไม่ล้มเลิกอ่ะมันก็จะสำเร็จในสักวันหนึ่ง